สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ ทักษิณเรตติ้งลดฮวบ ปิ๊กบ้านทำไมไม่ปัง ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับการกลับบ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่ ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ขณะเดียวกัน ในระหว่างการเดินทางไปดังกล่าว ก็มีข้อสังเกตตามมามากมายส่วนใหญ่ก็เป็นข้อสังเกตทางการเมืองซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่ทำให้เขาต้องกลับไปจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือคราวนี้ล้วนเป็นเรื่องการเมืองทั้งสิ้น หลายคนยังมองอีกว่าการเดินเกมเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่คราวนี้เหมือนกับการเร่งเกมเร็วเกินคาด ประเภทที่ว่าไม่อาจรอช้ากว่านี้อะไรประมาณนั้น ขณะเดียวกันหากมองในมุมการเมืองเพียวๆมันจึงไม่ต่างจากเช็คเรตติ้งยังกระแสบางอย่างไปพร้อมๆกัน หากย้อนดู background สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากรับรู้กันดีว่าเป็นบ้านเกิดของนายทักษิณชินวัตรแล้วยังเปรียบเป็นเมืองหลวงทางการเมืองของเขา ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยเรื่อยมาเพราะการเลือกตั้งทุกครั้งก่อนหน้านี้ก็ชนะแบบผูกขาดมาตลอดแม้กระทั่งในยุคของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นกระทั่งมาจนถึงการเลือกตั้งคราวที่แล้วเท่านั้น ที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับพรรคเกิดใหม่อย่างพรรคก้าวไกล ที่ได้สสแค่สองเขตเท่านั้นจากจำนวนสิบที่นั่ง เรียกว่าแพ้หลุดลุ่ยแบบเสียฟอร์มมากที่สุดสำหรับเขา รวมไปถึงสูญเสียที่นั่งในอีกหลายจังหวัดในภาคเหนือ อย่างไรก็ดี หากพิจารณากันตามรูปการที่เรียกว่าถดถอยนั้น ก็มีหลายองค์ประกอบเช่นกรณีของมวลชนคนเสื้อแดงที่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนหลักเป็นฐานการเมืองสำคัญมาช้านาน แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นมีหลายคนที่ถูกดำเนินคดีติดคุกจนไม่น้อยที่ต้องบ้านแตกสาแหรกขาดหมดเนื้อหมดตัวแม้จะไม่อาจชี้ได้เต็มร้อยว่ามีสาเหตุมาจากนายทักษิณ แต่ก็มีหลายคนบ่นให้ได้ยินว่าถูกทอดทิ้งแบบไม่ใยดี ทั้งที่จะว่าไปแล้วพวกเขาสู้เพื่ออำนาจให้กับนายทักษิณและครอบครัว บางคนถึงขนาดยอมตายแทนก็มี ซึ่งสะท้อนจากคำพูดตอนหนึ่งว่า พี่น้องไม่ต้องมา พี่น้องไม่ต้องตามมา พี่ทพี่น้องไม่ต้องตามผมมาส่งผมขึ้นฝั่งแล้วให้กลับไป อะไรทำนองนี้ ความหมายมันก็ชัดอยู่แล้วในช่วงหนึ่งที่เขาคิดว่าดีลลงตัวกำลังได้กลับบ้านเมื่อหลายปีก่อน อีกทั้งเมื่อการเวลาเปลี่ยนแปลงไปสถานการณ์เปลี่ยนไปด้วย ในช่วงสิบปีมานี้หลังจากที่มีการรัฐประหารจากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและอยู่ในอำนาจต่อเนื่องมานานจนสามารถทำลายโครงสร้างอำนาจของระบอบทักษิณลงได้ไม่น้อย ประกอบกับคนเสื้อแดงที่ต้องแตกฉานซ่านเซ็นต้องเอาตัวรอดแยกย้ายกันไป แต่ที่ถือว่าสะเทือนหนักที่สุดก็คือการเกิดขึ้นมาของพรรคก้าวไกลที่มีแนวคนละทางแม้ว่าจะขายในเรื่องนโยบายเป็นหลักที่พรรคเพื่อไทยถูกมองว่าขายเรื่องประชานิยมเป็นหลัก แต่สำหรับก้าวไกลแล้วนอกจากมีเรื่องของประชานิยมไม่ได้แตกต่างกันแล้ว ยังมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจว่ามีอุดมการณ์เข้ามาด้วย รวมทั้งรู้จักเล่นกับกระแสของคนรุ่นใหม่จนสามารถครองใจเด็กๆที่ไร้ประสบการณ์ทางการเมืองพวกนี้ แต่กลายเป็นหัวคะแนนธรรมชาติไปโดยปริยาย ประกอบกับการสร้างกระแสต้านเผด็จการต้านสามปอได้อย่างเห็นภาพ ผิดกับพรรคเพื่อไทยและครอบครัวชินวัตรที่ถูกเยาะเย้ยว่าสู้ไปกราบไปจนสุดท้ายก็สู้ไม่ได้แม้ว่าดันลูกสาวคนเล็กมาสร้างกระแสคนรุ่นใหม่และคนในครอบครัวสายตรงก็ยังเอาไม่อยู่ต้องพ่ายยับเยินเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกของพรรคการเมืองของครอบครัวนี้ และสุดท้ายเป็นสาเหตุสำคัญไม่แพ้กันคือการที่ทำตัวเป็นอภิสิทธิชนที่ถูกมองว่าเป็นการย่ำยีกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้เสียหมดปี จากการไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว โดยข้ออ้างเรื่องป่วยขั้นวิกฤต แม้ว่าตัวเองอาจจะภูมิใจลึกๆได้ว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น แต่ในทางสังคมทำให้เขาถูกมองในด้านลบซึ่งในทางตรงกันข้าม หากเขายอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบผสมผสาน เช่นเมื่อได้รับการลดโทษลงมาเหลือแค่หนึ่งปีก็ยอมติดคุกไปสักพักแล้วเมื่อเข้าเกณฑ์ ก็จะได้รับการพักโทษกลับไปบ้านอย่างสง่างามจะกลายเป็นการพูดถึงแบบสุดสดุดีมากกว่าหรือไม่ ในทางการเมืองน่าจะออกมาแบบฮีโร่มากกว่าดังนั้นเมื่อเขาเลือกหนทางแรกมันถึงได้ออกมาอย่างที่เห็น เมื่อวกกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่เชื่อว่าคงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเที่ยวนี้ไม่ปังอย่างที่คิด เพราะเทียบกับทักษิณคนเดิมเพราะขนาดจากบ้านเกิดไปนานเกือบสี่สิบปีกลับมาอีกครั้งมันต้องมีคนแห่แหนมาต้อนรับมืดฟ้ามัวดินแน่นอนแต่เท่าที่เห็นมีกันมาแบบหย่อมแหยมไม่คึกคักเอาเสียเลย มิหนำซ้ำอาจเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่ระหว่างนั้นมีคนเสื้อแดงแบกโลงศพมาต้อนรับเสียด้วย ส่วนจะมองว่าจัดตั้งมาหรือแดงเทียมก็ว่ากันไป สำหรับนายทักษิณรับรองว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเพราะต้องมีคนมาห้อมล้อมแซ่ซ้องเท่านั้นและเชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้นายทักษิณชินวัตรย่อมรับรู้ได้เป็นอย่างดีไม่เช่นนั้นเขาคงไม่พูดถึงคนที่ไม่ชอบเขาว่าให้ต่างคนต่างอยู่มันก็สะท้อนความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดที่สุด คำว่าดราม่าคือเรื่องไม่จริง จบโอเคไหม ส่วนการเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงอาการป่วยผมมองว่าไม่เป็นไรภาวะจิตใจคนสำคัญกว่าถ้าภาวะจิตใจแย่ก็อาจจะทำให้อย่างอื่นรวนตามไปด้วย ถามว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง นายทักษิณตอบว่าใจมันดีเพราะมีลูกสาวมีลูกชายอยู่ใกล้ๆและยังมีหลานๆอีกเจ็ดคนเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนแก่ในวัยเจ็ดสิบห้าปี ยังไงก็โปรดเข้าใจและเห็นใจคนแก่ในวัยเจ็ดสิบห้าปีด้วย ที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานวันนี้กลับมาใครไม่ชอบหน้าก็ต่างคนต่างอยู่ไป นั่นเป็นคำพูดตอนหนึ่งของเขา ระหว่างที่มีการตั้งคำถามถึงเสียงวิจารณ์และมีดราม่ามากมายระหว่างที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลและถูกมองว่าป่วยทิพย์เป็นต้น เมื่อสะท้อนภาพจากความเป็นจริงที่เห็นแม้ว่าบรรยากาศทั่วไประหว่างที่นายทักษิณชินวัตรกลับไปเยือนบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับครอบครัว โดยรวมๆแล้วก็ยังถือว่าคึกคักแสดงให้เห็นว่ายังมีบารมีเพราะมีสสของพรรคเพื่อไทยบรรดารัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงต่างรุมกันไปต้อนรับแบบพี่นอบพี่เทาต่างต้องการเสนอหน้าให้เขาได้เห็น ยังแสดงให้เห็นถึงบารมีแต่สำหรับนายทักษิณชินวัตรคนเดิมมันต้องอลังการมากกว่านี้หลายเท่า ก็เหมือนกับอย่างที่ว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอาจเป็นเพราะเขาแก่แล้วผ่านยุคของเขาไปแล้วหรือเปล่า เพราะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในช่วงเดียวกันที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางไปดับไฟป่าที่เชียงใหม่ไม่ต่างกับการแย่งซีนเบนความสนใจได้ไม่น้อยไม่ต่างกับการจงใจ ดังนั้นด้วยปัจจัยหลายอย่างเท่าที่เห็น มันพอสรุปได้ชัดเจนเลยว่าการกลับบ้านเกิดของนายทักษิณชินวัตรเที่ยวนี้ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างดูถดถอยไปมากไม่ปังอย่างที่คาด แน่นอนว่าระดับคนอย่างเขาย่อมรับรู้ได้ดีอยู่แล้ว แต่หากคิดจะแก้เกมนับจากนี้มันก็น่าจะเหนื่อยหนักหากคิดว่าจะกลับมาที่เดิม Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ